วันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนีหุ้นไทยนั้นขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับ 1,300 จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ช่วงปิดตลาดค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 8.61 จุดนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,306 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายวันศุกร์ 38,000 ล้านบาทนะคะ แล้วก็สัญญาณซื้อจากต่างชาติ ซื้อต่อเนื่องเข้ามาอีกเป็นวันที่2นะคะประมาณ 539 ล้านบาท ส่วนบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้านี้ต้องเรียกได้ว่าซึมๆนะคะทันทีที่เปิดทำการซื้อขายก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆแล้วก็ตอนนี้อยู่ในแดนลบแล้วด้วย
ใช่ฮะก็พลิกไปพลิกมาระหว่างลบกับบวกนะครับมาล่าสุดตอนนี้ครับหุ้นไทยลดลงมา
ค่ะ
0.14 จุดดัชนีอยู่ที่ 1,306.46 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขาย 5,200 ล้านบาท 5 อันดับหลักทรัพย์นะครับ Advance ฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับหลังจากลดลงมาจากการเทขายหุ้นในกลุ่มสื่อสารตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช้านี้ Advance ขึ้นมาได้5บาท50 สตางค์อยู่ที่ 191.50 และตัวที่น่าสนใจกับข่าวที่มาแรงช่วงเช้าที่ผ่านมาสดสดร้อนๆเลยนะครับกับ TCAP หรือว่าธนาคารธนชาติครับที่ทางด้านของ Prudential บริษัทประกันของทางอังกฤษเนี่ยเขามีการซื้อธนชาติประกันชีวิตไปเลยทำให้หุ้น TCAP ช่วงเช้าวันนี้ขึ้นมา 5% กว่านะครับตอนนี้บวกขึ้นมา1บาท50
ค่ะ
สตางค์แล้วราคาล่าสุดอยู่ที่38บาท75 สตางค์ปตท. Global Chemical ครับขึ้นมา75 สตางค์อยู่ที่61 บาทด้าน DTAC เองก็ฟื้นตัวเช่นกันครับ1บาทอยู่ที่83บาท75 สตางค์ส่วน True เองก็ฟื้นตัวขึ้นมาแรงครับเพราะว่ามีข่าวทางแคทนั้นจะไม่ได้มีการไปปรับสัญญาที่ True ทำเอาไว้จากการซื้อฮัตจิสันเลยทำให้ขึ้นมาได้ถึง14 สตางค์ครับราคาล่าสุดอยู่ที่4บาท94 สตางค์ครับ
ค่ะแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยวันนี้จะเป็นยังไงนะคะพูดคุยทิศทางกับทางด้านของกรรมการผู้จัดการจากบล.กสิกรไทยอยู่ในสายกับคุณเผดิมภพ สงเคราะห์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณประเดิมภพ
ครับสวัสดีคุณมนต์คุณธนวันครับ
ค่ะกรอบการเคลื่อนไหวดัชนีหุ้นไทยดูเหมือนว่าช่วงเช้านี้กรอบค่อนข้างจะจำกัดนะคะ
ตอนนี้ก็คงเงียบลงนะครับทุกคนก็ไปเก็งกำไรอย่างที่คุณโมนายพูดถึงว่าตัวไหนมีข่าวเข้ามาก็วิ่งปูดป้ายขึ้นไป
ค่ะ
นะครับตัวไหนไม่มีข่าวก็เงียบเลยวันนี้
ค่ะ
นะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศความจริงแล้วน่าจะดีขึ้นนะครับก็คือการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจของอเมริกา ที่ออกมานั่นคือตัวเลขภาคการผลิตนะครับ ISM เพิ่มขึ้นจาก 51.5 เป็น 51.7 ในเดือนตุลาคมตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมนะครับเพิ่มขึ้น
ค่ะ
171,000 ตำแหน่ง มากกว่าคาดก็คือ 125,000 ตำแหน่งนะรวมไปถึงความเชื่อมั่นของผู้บริโภคก็ดีขึ้น ความจริงแล้วสินทรัพย์เสี่ยงก็น่าจะดีขึ้นตามนะครับก่อนหน้านี้ประกาศ PMI ของประเทศจีนภาคการผลิต ออกมาที่ 50.2 เดือนตุลาคมเทียบกับกันยา 49.8 แต่ว่าทุกคนไม่มองอย่างนั้นไปมองทางด้านโอเคว่าในภาพของเงินดอลลาร์ควรจะแข็งค่าขึ้น นะครับถ้าเปรียบเทียบกับยุโรปที่ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังออกมาไม่ดีญี่ปุ่นก็ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจก็ออกมาไม่ดีเงินดอลลาร์ก็เลยแข็งค่าขึ้นนะครับอย่างตะกร้าเงินของดอลลาร์ index เนี่ยเคยอยู่ต่ำสุดมาตั้งแต่79 ตอนนี้ปาเข้าไป 1.639 นะครับก็ทำให้ภาพของดอลลาร์แข็งค่าขึ้นสินค้าเข้าโภคภัณฑ์นะหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงก็เลยโดนขายนะครับราคาน้ำมันนั้นปรับลงมาจากแถวแถว80กว่าเหรียญคือ87เหรียญตอนนี้อยู่ที่ 84.87 เหรียญนะครับนั้น
ค่ะ
ทำให้ภาพของหุ้นในทั่วโลกก็เลยไม่ได้ขึ้นแต่สังเกตว่ารอบนี้การปรับตัวลงของหุ้นนั้นไม่มาก นะครับไม่มากก็แสดงว่าความมั่นใจยังมีอยู่ว่าเศรษฐกิจโลกกำลังจะถึงจุดต่ำสุดนะครับก็ทำให้ภาพของตัวอินเด็กซ์ติดลบเล็กน้อยถ้าเทียบกับทางดาวโจนส์เมื่อคืนวันศุกร์นั้นติดลบมากกว่าเพราะทางเซฟลอนมีการประกาศผลประกอบการออกมานั้นต่ำกว่าที่คาดนะหุ้นน้ำมันในที่อเมริกาก็เลยมีการปรับลงดาวโจนส์ลงไปถึง139จุด NASDAQ ก็ลงไป37จุดนะครับมันทำให้สถานการณ์ในช่วงนี้หุ้นไทยก็อาจจะแกว่งแคบๆนะครับแล้วก็ตามเก็งกำไรกับเรื่องของข่าวต่างๆขึ้นเข้ามารวมไปถึงการเก็งกำไรกับเรื่องของผลประกอบการไตรมาสที่3ด้วยของบ้านเรานั้นหลายคนมองว่าหลายๆกลุ่มนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่ยังจะประกาศเนี่ยหลายตัวน่าจะออกมาดีกว่าคาดนะครับทำให้ภาพของหุ้นในบ้านเรานั้นตกไม่มากแต่สังเกตว่าในขณะนี้หุ้นตกแต่พลังงานนั้นติดลบแค่
อืม ครับ
0.08% แล้วก็ปิโตรเคมีกลับบวกขึ้นมาถึง 0.82% นะครับก็แสดงเห็นว่าณวันนี้นะครับทุกคนเริ่มจะมีการโฟกัสหุ้นมากกว่าแต่ก่อนครับ
ครับถ้าเกิดว่าแกว่งแคบๆเนี่ยจะแกว่งไปถึงเมื่อไหร่และหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อฮะ
ค่ะ
ครับผมก็คงการแกว่งตัวนะครับผมคิดว่าคงใช้ระยะเวลาอีกสักอาจจะไม่ถึง2อาทิตย์นะครับก็ต้องมีข้อแม้ว่าอินเด็กซ์ถ้าทะลุขึ้นไปแถว 1,314 จุดนะครับก็คือไฮเดิมเนี่ยทุกคนกังวลว่าจะเกิด
อืม
triple top หรือเปล่าคือจุดสูงสุดขึ้นไป3ครั้งแล้วไม่ผ่านสักทีหนึ่งอาจมี take บ้างนะเรามองว่าตรงนั้นอาจจะเป็นแนวต้านใหญ่แต่ถ้าทะลุวันไหนทะลุเมื่อไหร่นะครับอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปถึง
ค่ะ
1,330 นู่นเลยนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านนะครับผมก็มองว่าจุดต่ำสุดน่าจะไม่ต่ำกว่าเส้น10วันแล้วก็ตัวเป็นตัวรับแนวรับตัวกลมด้วยคือ 1,300 จุดนะครับตรงนั้นก็เป็นแนวรับใหญ่นั้นสัปดาห์นี้ก็ให้ไว้ที่ 1,300 จุดเป็นแนวรับนะแล้วก็ 1,314 จุด 1,315 จุดตรงนั้นก็จะเป็นแนวต้านครับ
ค่ะสำหรับมุมมองเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐนะคะทางกสิกรไทยมีการมองไหมคะว่าน่าจะส่งผลต่อตลาดหุ้นทั่วโลกยังไงบ้าง
ครับผมก็ณวันนี้นะครับถ้ามองเกี่ยวข้องกับการเก็งกำไรนะครับผมมองว่าความเก็งกำไรนั้นน่าจะลดน้อยถอยลงนะครับเพราะสมมุติว่าโอเคว่าคงมี
ค่ะ
factor หรือว่ามีแนวคิดออกมาทั้งหมด4แนวทางนะแนวทางที่1ก็คือทางโอบามาได้นะครับแล้วก็ทางสสนะครับในภาพของตัวสภานะครับได้พรรคเดโมแครตด้วยผมเชื่อว่าในภาพในการเก็งกำไรกับ QE 3 นะครับที่ต่อเนื่องนะเก็งกำไรว่าเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจนั้นน่าจะชัดเจนมากขึ้นคือมีความต่อเนื่องนั่นเองนะครับหุ้นอาจจะปรับตัวขึ้นได้ดีขึ้นไปเลยนะครับก็คือแนวต้านคือ
อืม
1315 หรือกรณีที่2นะครับคือถ้าเผื่อโอบามาชนะเลือกตั้งนะครับแล้วก็เดโมแครตแพ้การเลือกตั้งนะครับก็คือพรรครีพับลิกันได้เสียงข้างมากเนี่ยหุ้นก็อาจจะซึมๆต่อนะครับเพราะว่าเสียงนั้นก็คงจะมีความต่อเนื่องนั้นอาจจะน้อยลงไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นในฝั่งของถ้า รอนนี่นะครับได้ชนะการเลือกตั้งนะครับผมก็เชื่อว่าทิศทางของหุ้นนั้นอาจจะโดนแรงเทขายเพราะคนกังวลว่าอาจจะเกิดภาพความไม่ต่อเนื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะเพื่อเป็นเรื่องของการเก็งกำไรนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็เชื่อว่าภาพของเศรษฐกิจโลกน่าจะถึงจุดต่ำสุดนะครับอันก็มองระยะสั้นนั้นคงต้องมองเป็น
ครับ
3-4 อย่างที่ผมว่าเมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับมาดูหุ้นรายตัวกับหุ้นที่เป็นข่าวนิดนึงคุณประเดิมภพฮะ Prudential เข้ามาซื้อธุรกิจประกันชีวิตของทางธนชาติจะมีผลต่อราคามากน้อยขนาดไหนและก็ตัวธุรกิจจะเปลี่ยนไปขนาดไหนครับ
ครับผมคือถ้าสังเกตในช่วงนี้นะครับเดิมเนี่ยมีหุ้นอยู่2ตัวนะครับที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าความกังวลเกี่ยวกับการเพิ่มทุนนั้นน่าจะเกิดขึ้นนั่นคือ
อืม
KTB ตัวแรกนั้นปรากฏว่าเขาก็มีการประกาศเพิ่มทุนไปเรียบร้อยแล้วราคาหุ้นก็เลยขึ้นได้ดีกว่าหุ้นกลุ่มอื่นนะครับหุ้นตัวอื่นล่าสุดก็คือ
ค่ะ
TCAP นะครับที่ประกาศเรื่องของการขายหุ้นเกี่ยวกับการเพิ่มทุนนะครับคือเดิมเขามีความต้องการใช้เงินแต่ว่าธุรกิจเขาโตมากนะครับเขาคงมีความจำเป็นต้องขายตัวธนชาตประกันชีวิตให้กับทาง Prudential ประกันชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นโอนเงินเนี่ยได้เงินถึง 17,500 ล้านบาทผมก็ถือว่าความแข็งแกร่งด้านการเงินของ TCAP ก็จะสูงขึ้นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทุกคนมีความกังวลเกี่ยวกับการเพิ่มทุนของทุนธนชาตครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นดูจากราคาหน้ากระดานตอนนี้ถึงแม้ว่าจะบวกขึ้นมามากขนาดนี้ดูแนวโน้มน่าจะขึ้นต่อไหมคะ
อืม
ครับผมคือถ้าเผื่อลองสตอรี่ในเชิงของเก็งกำไรก็พอไหวนะครับแต่เนื่องจากว่าผมมองว่าในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับในช่วงนี้อาจจะมุมของการเก็งกำไรนั้นอาจจะด้อยลงไปเพราะส่วนหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ผลประกอบการนั้นประกาศไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็2คือประมาณการธุรกิจของประเทศไทยเนี่ยเรามองว่า GDP ประเทศไทยนั้นอาจจะเริ่มโตในสัดส่วนที่น้อยลงนะครับไตรมาส2ที่ผ่านมา GDP ประเทศไทยนั้นโตขึ้น 4.2% นะครับแต่ไตรมาส3เนี่ยเราคาดว่าจะประกาศที่ 3.9% นะครับนั่นทำให้ยอดสินเชื่อของภาพรวมทั้งหมดของกลุ่ม ธนาคารพาณิชย์นะครับไม่ได้เป็นรายตัวนะครับก็คือว่าในภาพของขนาดใหญ่เนี่ยผมก็เชื่อว่าธุรกิจในภาพของสินเชื่อตอนนั้นจะโตไม่มากนะทำให้กลุ่มธนาคารพาณิชย์นั้นอาจจะขึ้นไม่ดีในช่วงนี้ระยะสั้นๆนะครับก็เลยมองว่า TCAP นั้นอาจจะขึ้นไม่ได้แรงเหมือนกับ KTB ในอดีตที่ผ่านมานะครับโดยแนวต้านให้ไว้ที่40 บาทนะครับแนวรับของ TCAP จะอยู่ที่ 37.50 บาทครับ
ค่ะสำหรับหุ้นเด่นทางกสิกรไทยแนะนำตัวไหนบ้างคะวันนี้
ครับผมคือในช่วงนี้นะครับผมมองว่าเนื่องจากว่าเศรษฐกิจก็กำลังจะเริ่มดูดีขึ้นของเศรษฐกิจโลกนะครับเราก็เลยชอบหุ้นในกลุ่มกองเรือนะเหตุผลก็คือว่ากองเรือปัจจุบันนั้นหลายตัวนะครับเทรดต่ำกว่ามูลค่าตามบัญชีนะครับซึ่งปกติแล้วถ้าเศรษฐกิจเริ่มมีการฟื้นตัวนั้นจะวิ่งสูงกว่ามูลค่าตามบัญชีแต่วันนี้ผมชอบหุ้นของ
อืม
PSL Precious นะครับคือคาดว่าเรือเทกองแห้งนะครับของเขาเนี่ยของทั้งหมดนะครับในโลกนี้จะมีการฟื้นตัวภายในปี 57 ก็คืออีก 1 ปีข้างหน้านะครับอุปสงค์ได้เพิ่มขึ้นอุปทานที่ผ่านมาเนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับประกอบกับ PSL นั้นมีการซื้อเรือราคาถูกต่อเนื่องนะครับปัจจุบันก็ซื้อมาอีกตั้งแต่ปี 52 นะครับซื้อมา 15 ลำนะครับก็คาดว่าภายในสิ้นปีหน้านะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น 57 ลำปัจจุบันคือ 33 ลำนะฮะก็ book value ตอนนี้อยู่ที่ 16 บาทนะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ 9.60 นะครับก็ถือว่าเทรดต่ำกว่ามูลค่าตามบัญชีนะครับก็เลยชอบหุ้นของกองเรือเป็นพิเศษหน่อยนิดหนึ่งนะครับหรือแม้แต่ TTA นะครับที่ราคาปัจจุบันนั้นลงมาเรื่องของข่าวการเพิ่มทุนนะครับก็
อืม
ค่ะ
คล้ายๆกัน 15.50 บาทเป็นแนวรับนะนี่คือลักษณะของการหุ้น turnaround ส่วนอีกตัวหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งที่มองว่าเป็นหุ้นลักษณะของการ trading นะครับนั่นคือกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเหตุผลคือว่าในช่วงต่อจากนี้ไปเราจะเห็นภาพของการประมูลโครงการภาครัฐที่มากขึ้นโดยเฉพาะรถไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะปีหน้านะผมก็ชอบหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็จะเป็นหุ้นของ CK ITD นะครับหรือว่า Stecon ครับ
ครับเอ๊ะหุ้นในกลุ่มสื่อสารวันนี้ฟื้นตัวนี้เพราะทางเทคนิคล้วนๆเลยหรือเปล่าคุณประเดิมภพฮะ
ค่ะ
ครับผมก็ส่วนหนึ่งก็คือการ rebound ทางเทคนิคนะครับเพราะราคาหุ้นตกลงมาเยอะอย่างเช่น Advance เนี่ยราคาหุ้นตกลงมา เมื่อวันศุกร์นะครับก็คือตรงบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย200 วันปกติหุ้นจะเป็นขาลงเนี่ยไอ้หุ้นขาขึ้นเนี่ยไม่ควรต่ำกว่าเส้น200
อืม
วันและเก็งกำไรบางส่วนก็เลยเข้าตรงนั้นนะครับก็ดูที่185 บาท186 บาทนะครับเป็นแนวรับสำคัญและแอดวานซ์วันนี้ก็เลยมีการเกิด technical rebound นะครับหรือแม้แต่ตัวของ DTAC นะครับเส้นค่าเฉลี่ย200 วันนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 80 บาทต้นๆนะครับเมื่อเช้านี้ไปต่ำสุดที่ 82 บาทก็เลยมีการ rebound นั่นคำว่าอย่างที่คุณโมนายถามก็คือมองว่าเป็นแค่ technical rebound มากกว่าครับ
ค่ะ
อืมครับขอบพระคุณมากเลยครับคุณประเดิมภพครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามภาพรวมตลาดหุ้นในต่างประเทศกันนะคะไปที่ฝั่งของสหรัฐกันค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐดูแนวโน้มไม่ค่อยสดใสนะคะอย่างดาวโจนส์เองเนี่ยลงไปแรงถึง139จุดเลยลงไปที่
ครับ
13,093 จุดนะคะเพราะว่ามีแรงเทขายหุ้นกลุ่มพลังงานออกมาด้วยวันศุกร์เนี่ยทองร่วงน้ำมันก็ร่วงลงไป2เหรียญกว่านะคะ
อืม